เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการใช่นะวันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการออฟผมเล่นเกม Mini Robot ใน stage 5ด่าน8กันนะผมเราก็ได้ตัวใหม่มาแล้วผมไปกันเลยครับ ตอนนี้มันน่าจะมาครบกันหมดแล้วแหละนะพวกหุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ย มันมาครบกันหมดแล้วอ่ะนี่ครับไอตัวเนี้ยค่อนข้างมีประโยชน์ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเอา Shocker Bot ออกไปแล้วเอาตัวนี้ไปแทนเลย ตัวเนี้ย มีความสามารถที่จะแบบว่านะสามารถตรวจจับไอตัวนี้ได้เลยนะคือแบบไม่ต้องใช้ตัวนี้ <laughs> คือไม่ต้องใช้เลยนะ แต่ขอแค่ว่านะให้กะเวลาให้ถูกนะ Shocker Bot ไม่ต้องเอาไปเอาเป็น Flamer กัน Flamer Fire ไอตัวเนี้ยน่าจะเอาไปเผาไอตัวนี้ให้ได้นะเพราะว่ามัน <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแต่ก็ต้องใช้ก่อนนะแต่เดี๋ยวไอ้2ตัวนี้น่ะต้องถูกเอาออกนะ เดี๋ยวเขาดูก่อน ยากจริงๆ ไป เดี๋ยวมี5เว็บเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม กูดาวนานหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็อยากให้มันแบบว่าอัปเกรดไปเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวรอด่านหน้ากัน <coughs> ป๊าบ เอาล่ะ มาตัวแรกก่อนเหรอ วางนี่ไปก่อน เอาละ <laughs> โอเค วางนี้ไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม นี่ครับ ต้องใช้3ตัว ผมจะกำจัดไอ้อัลต้าไซโคได้ เนี่ยแหละ <coughs> โอ้ย มันมาแล้ว ระเบิดก่อน เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยมันค่อนข้างโดนไอตัว ปักเป้าอ่ะปลาปักเป้าแบบระเบิดนะ มาวางพลาสมาไป แล้วก็วางไฟ วางน้ำแข็งวางไฟไป น้ำแข็ง ใส่ เดี๋ยวนะผมต้องเก็บไว้เก็บไอ้ทำไอ้นั่นไม่ใช่เหรอคุณผู้ชม นี่เลยไอ้ตัวนี้มีความสามารถอย่างนี้นะ นี่ มันสามารถตรวจจับได้เลยนะ นี่เลย งั้นเอานี่ออก โอ้ยผิดอันโถพิมพ์ผิดเอ้ย นี่ครับมันต้องแลกกับการที่มันต้องทำอย่างนี้นะคูลดาวน์หน่อย นี่เลยไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ วางงี้ วางงี้ไป เพื่อที่จะตรวจสอบตรวจจับเฮ้ยตรวจจับได้ว่ามันอยู่แถวไหน เราจะได้แบบว่านะยิงมันเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยสามารถวางกับเรือได้ด้วยนะเนี่ย นี่ทำได้ด้วย คือมันทำได้นะโคตรดีอ่ะ มันมาแล้ว นี่ครับ นี่ไงสังเกต นะมันสามารถตรวจจับ สามารถกำจัดได้เลยนะ ไฟ โอ้ ไม่ได้สังเกตไอ้ตัวนี้ มันโดน มาแล้ว ไฟให้พร้อม โอเคของดี อันนี้ drop ง่ายจริงนะ โอ้ โอ้โห แค่มันต้องรวม รัวๆพร้อมกัน วางเปิด เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้นะ แต่มันจำเป็นต้องใช้เพราะว่าตัวนี้มัน delay ค่อนข้าง แต่อันนี้ delay น้อยน้อยมากนะ น้อยมากเลยอะ ระเบิด <laughs> ตัวใหม่มาอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย ตัวนี้มีชื่อว่า มาม้าแม่ <laughs> อะไรวะ ตัวนี้ไม่เคยใช้อ่ะคุณผู้ชม ก็เก็บไว้เลย